วันนี้ทางกปว.เองแล้วเราพร้อมด้วยกปช.นะฮะได้ลงพื้นที่ที่จะมาให้ความรู้ทำความเข้าใจกับผู้มีส่วนได้เสียประชาชนในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะของกปว.เองเนี่ยเรามีผู้มีส่วนได้เสียและก็เป็นเจ้าหนี้ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะฮะเกือบ 35,000 รายแล้วก็ประมาณสัก 2,400 กว่าล้านเนี่ยนะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเจตอารมณ์จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เราต้องการเชิญนะฮะตัวแทนนายหน้าแล้วก็อาสาสมัครประกันภัยกลุ่มผู้นำชุมชนเนี่ยนะฮะได้มารับรู้อะไรต่างๆเพื่อประโยชน์ในการที่จะเป็น Training for the Trainer ในการที่ไปอธิบายต่ออะไรต่างๆแต่วันนี้เองเนี่ยเนื่องจากว่าเจ้าหนี้จำนวนมากเลยที่ได้รับข้อมูลข่าวสารว่าเราจะลงพื้นที่ตรงนี้เองเนี่ยนะก็มาค่อนข้างเยอะแล้วก็มาตอบคำถามอะไรต่างๆเนี่ยนะถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จนะว่าความไม่เข้าใจความอัดอั้นความรู้สึกที่เหมือนกับไม่สบายใจจะได้รับชำระหนี้หรือไม่อย่างไรอะไรต่างๆวันนี้ก็ตอบในทุกคำถามวันนี้เราใช้เวลาเยอะมากนะฮะวันนี้ก็ได้รับการตอบรับที่ดีแล้วก็มีความเข้าใจในสิ่งที่เราทำณขณะนี้ข้อมูลณวันที่ 24 มิถุนายนเนี่ยยังมีเจ้าหนี้ที่ค้างอยู่ประมาณ 800,000 กว่ารายหนี้ประมาณ 70,000 กว่าล้านนะครับแล้วโดยเฉพาะสำคัญเนี่ยเราเร่งการตรวจสอบขณะนี้เราตรวจสอบเจ้าหนี้เนี่ยรอไว้ประมาณสัก 16,000 กว่ารายแล้วก็หนี้ที่รอจ่ายอยู่ประมาณ 7,000 กว่าล้านนะครับวันนี้เองเนี่ยมาฟังประชาชนก็คาดหวังแล้วก็อยากให้รัฐบาลได้แก้ไขปัญหาเรื่องหนี้ตรงนี้โดยเร็วเพราะว่ากฎหมายกำหนดไว้ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็แน่นอนที่สุดเลยครับความรู้สึกที่เขามีต่อระบบประกันภัยเนี่ยนะฮะมันจะขาดความเชื่อถือนะขาดความอะไรเขาเรียกว่า ให้ความไว้วางใจอะไรต่างๆถ้าเราดำเนินการช้าก็จะเป็นผลเสียต่อภาคอุตสาหกรรมประกันภัยครับ
วันนี้ทางกองทุนประกันวินาศภัยนะครับมาชี้แจงให้กับบรรดาเจ้าหนี้แล้วก็ตัวแทนต่างๆตัวแทนในหน้าหลายๆบริษัทที่มาร่วมรับฟังรวมถึงบริษัทประกันภัยด้วยเพื่อจะได้รับรู้รับทราบสภาพสถานการณ์ในเรื่องของการจ่ายหนี้ให้กับทางเจ้าหนี้บรรยากาศเป็นไปด้วยดีครับก็ได้ประโยชน์ซึ่งที่ทางกองทุนประกันวินาศภัยได้ลงพื้นที่มาชี้แจงด้วยตัวเองก็ได้รับรู้ข้อเท็จจริงอะไรที่เคยได้รับรู้รับฟังและมันคลาดเคลื่อนไปก็วันนี้มาทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนก็จะได้รับประโยชน์แล้วก็ได้ข้อมูลที่ถูกต้องเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหนี้ทุกคน
การลงพื้นที่ของกปว.เนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับเมื่อสักครู่ก็ยังชมกับทาง ท่านผู้จัดการกองทุนว่า มีความจริงใจดีนะครับทำให้ลูกหนี้ของกองทุนเนี่ย ได้รับรู้ว่าทางกองทุนทำอะไรไว้บ้างซึ่งทุกคนที่มาฟังวันนี้แน่นอนว่าเขาทราบดีว่ายังไม่ได้รับเงินแต่สิ่งที่เขาต้องการนั่นคือข่าวหรือความเคลื่อนไหวที่ทางกองทุนได้ดำเนินการเพื่อให้คนที่ประสบปัญหาในเรื่องการเบิกค่าสินไหมโควิดได้รับรู้นะครับสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณทางกองทุนนะครับที่มีนโยบายหรือการทำงานเชิงรุกแบบนี้นะครับซึ่งผมเองในนามที่คนที่อยู่ในวงการประกันวินาศภัยก็รู้สึกยินดีนะครับ
วันนี้ผมมีโอกาสได้มาร่วมรับฟังการสัมมนาของกองทุนประกันวินาศภัยก็ได้มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในฐานะที่เราเป็นคนกลางก็จะได้นำเรื่องราวของที่ได้รับทราบวันนี้ไปบอกพี่น้องประชาชนนะครับว่ากองทุนประกันวินาศภัยของเรามีความมั่นคงอย่างไรเนาะแต่ก็อดใจรอนิดหนึ่งสำหรับพี่น้องประชาชนที่ยังรอสำหรับโครงการประกันโควิดเนาะตอนนี้กองทุนก็กำลังเข้ามาเยียวยาดูแลทุกท่านอยู่ในฐานะผมเป็นคนกลางก็จะนำเรื่องราวไปบอกกล่าวกับลูกค้าหรือสมาชิกลูกทีมในทีมงานสายงานครับวันนี้ต้องขอบคุณครับสำหรับความรู้ดีๆจากกองทุนประกันวินาศภัยครับ
ต้องบอกตรงๆว่าคปภ.เนี่ยนะครับคือหน่วยงานที่อยู่ภายใต้ของกระทรวงการคลัง ดังนั้นเนี่ยการจะออกผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆนานา เช่นการขายแผนประกันต่างๆ ก็ต้องมีการเสนอผ่านทางคปภ.มาก่อน ดังนั้นเนี่ย เมื่อเราคิดจะขายแผนอะไรคปภ.จะอ้างไม่ได้หรือปฏิเสธความรับผิดตรงส่วนนี้ไม่ได้ เพราะนี่คือหนี้สาธารณะนะครับ 80,000 กว่าล้าน มันเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องเพ่งเล็งว่ามันคือความฉุกเฉินได้หรือยัง มันไม่ใช่เรื่องเล็กสำหรับการที่ยอดหนี้เท่านี้เนี่ยมันควรจะบริหารงบกลางหรืองบฉงบฉุกเฉินเข้ามาเยียวยาประชาชนได้แล้วหรือยัง อย่าให้เรื่องเล็กๆอย่างนี้เป็นหนึ่งในชนวนการลงถนน ผมเชื่อว่าท่านนายกมีเรื่องให้หนักใจ ทางคณะรัฐมนตรีมีเรื่องให้เครียดมากพออยู่แล้วครับ ดังนั้นถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เกินไปนัก หรือมีแนวทางในการเยียวยาแก้ไขปัญหาได้ และแน่นอนว่าเงินเหล่านี้คือเงินที่ ผู้เสียหายสมควรได้จริงๆ ไม่ใช่เงินที่เราไปขอท่าน ท่านต้องให้ครับ